เคลียร์เลขอีหยังน้อนี่อาจารย์นี่
ว่าเพิ่นซื้อหลายใบแล้ว
เพิ่นซื้อตัวใดหลายใบครับ
ยี่สิบใบแล้ว
เขียนให้เพิ่นเบิ่งซื้อตัวใด
ซื้อยี่สิบใบแล้ว
เตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ร้อยทรัพย์นำโชค ร้อยโชค ร้อยทรัพย์ เงินไหลกอง ทองไหลมา สาธุ
สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับร้อยทรัพย์นำโชคเลขเด็ดนำโชคมื้อนี้มาที่ซากเรือโบราณ เพื่อนำตัวเลขไปฝาก เอฟ ซี ให้เสี่ยงโชคเสี่ยงทายสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมกับพบกับอาจารย์ป้อมตามคำเรียกร้องของ เอฟ ซี
อืมยายนี่เรือนี่ มันความเป็นมาจังไดมันล่ม มันมีคนตายจากคนมีอีหยังจังไดจังซี่แหม
ยายสิเว้าตามซื่อแต่ว่าตายยายก็บ่ฮู้บ่เห็น
อ๋อ
เห็นตาแม่เว้าให้ฟังว่าลุงเฮียแตกนั่นเพิ่นว่าเรียกพ่อค้าน้ำอ้อยน้ำตาลมาลมอยู่หั่นเพิ่นเลยเอิ้นลุงเฮียแตก
แม่ อ๋อหลุมเหือแตก
ลุงลุงเฮียแตก
ลุงเหือแตก
ใช่
ลุงคืออีหยังยาย
ลุงก็วิเป็นน้องอหยังเป็นโบเป็น
เป็นห่วย อ๋อ เป็นห่วย
มันอยู่ในฝั่งมูล
เป็นแม่น้ำมูลนี่แหละมันเป็น
แต่ว่ามันเป็นลุงเป็นแง
อ๋อ
เอิ้นลุงเฮียแตก
ครับ ลุงเหือแตก
จ้า
แล้วก็มันเป็นจังไดบัดเทิมีผู้เสียชีวิตมีหยังบ่
อันว่าเลี้ยงล่มเลี้ยงตายนั่น
บ่ฮู้
ฮู้
อ๋อ
เพิ่นพ่อแม่พ่อแม่เว้าให้ฟัง
บ่เขาโค้นยังมาจังว่าเป็นเหือแตกหมอง
ว่าขนน้ำอ้อยน้ำตาล
พ่อค้าเป็นพ่อค้าน้ำอ้อยน้ำตาล
มาเรื่อยๆว่าสั้น
อ๋อครับ
เออกันย้ำเพิ่นมาขายเพิ่นมาหอดทาเพิ่นก็มาจอดให้ชาวบ้านออกไปซื้อว่าสั้นเพิ่นว่านั่น
อืม
ยายหูจังสั้นละ
แม่บอกให้ฟัง
จ้า
แม่นี่จักปีละประมาณนี่ครับ
แม่เนี่ย
บ่แม่ของแม่นี่
แม่เว้าให้ฟังน่ะตอนนั้นเพิ่นนั่นเจ็ดสิบสี่
ครับ เจ็ดสิบสี่เอ้าก็บ่แม่นสิร้อยปีละที่เรือล่มนี่
แต่ว่า
สองร้อยปีพุ่นบ่
แต่เพิ่นมาสูงนี่เพิ่นว่านั่นแต่รัชกาลที่ห้า
รัชกาลที่ห้า
เออว่าลมแต่รัชกาลที่
ห้วยมันก็สมัยสงครามโลกครั้งที่สองพุ่นที่นี่
เพิ่นว่ามาแต่เมียงจีน
อ๋อเรือนี่มาแต่เมืองจีน
มาแต่เมียงจีน
ครับ
บ่แม่นของไทย
อืม
เพิ่นว่านั่นมาเพิ่นว่ามาหาคนตามที่เพิ่นสงน่ะว่ามาหาคน
ครับ มา มาหาคน
ครอบครัวแม่ลูกพ่อพ่อแม่ลูก
อ๋อ ครับ
ว่าลูกชายสองลูกสาวหนึ่ง
อ๋อ
แล้วก็พ่อแม่
ครับ
เพิ่นว่าลมตายเบิด
อืมอืม
ว่าสงสารลูกเมียแต่ซอยเดียบ่ได้
เอาตายทั้งหาเลยบ่
ว่าตายเบิด
โอ้ยเหี้ยนคักที่สนานี่
สงสารลูกสงสารเมียแต่แต่ซอยบ่ได้แต่เพิ่นพากกันเว้าคนจีน
อืมพ่อค้าจีน
อืม เพิ่นว่าเรืออ้วเรืออ้วไม่ใช่เรือไม่ใช่เรือไทยเรืออ้วมาจากจีน
โอ้เพิ่นว่า
ไม่ใช่ของใคร
โอ้ไม่ใช่ของไทย
จ้า
เป็นเรืออ้วเรืออ้วนี่คือเรือของเพิ่น
เออเรืออ้วเรืออ้ว
เรืออ้ว
เพิ่น
อืม
เพิ่นซื้อนี่หยังซื้อเซเซซอ
เพิ่นซื้อเซซ้อ
จ้า
อ๋อ
เซซอเซซอ
เซซอ
จ้า
อืม
เพิ่นว่าอายุเพิ่นนั่นเสียชีวิตนั่นเพิ่นห้าสิบเก้าปี
อ้อ
ที่เพิ่นทรงอ่ะนะ
ตอนตอนเพิ่นตอนเพิ่นน่ะ ตอนเพิ่นเสียชีวิต
ลม
อ๋อหาเพิ่นหา
แต่ว่ามาเข้าความผันผู้เพิ่นเขียนไปทำงานบ่อซ้ายน่ะก็มาเข้าความฝันก็ว่าห้าสิบเก้าปี
ห้าสิบเก้าปี
จ้า
โอ้ที่เพิ่นมาหล่มอยู่นี่
จ้า
เป็นคนพ่อค้าจีน
จ้า
ขายน้ำอ้อยน้ำตาล
จ้า
โอ้
ขายมาเรื่อยๆลงมาเรื่อยๆแต่ประเทศจีน
อืม
บ่แม่นเรือประเทศไทย
ตายหาคน
ตายทั้งหามาหา
บ่
ทั้งหา
บัดทีนี้เพิ่นให้เลขตัวใด
ฮะ
เพิ่นให้เลขตัวใด
อันเลขที่เพิ่นให้ว่าตายหาสิบเก้าปีน่ะมันออกเลขอันลาวไปในมือนั้น
ห้าสิบเก้าออกเลขเล่าไปแล้ว
จ้าอันเห็นขึ้นในหัวเฮียสามหนึ่งนั่นก็ออกไปแล้ว
ออกไปแล้ว
ออกเลขใหญ่ไปแล้ว
อ๋อ บัดเทื่อนี้ตัวใดที่เพิ่นได้แน่
โตเพิ่นมักอยู่เนี่ยกันสามสามเจ็ด
สามเจ็ด
สามเจ็ด
อืม
ไอ้หยังตรงของเราเก้าหยัง
สามโต้เก้าเจ็ดสาม
จ้า
สองโต้
จ้ะ
สองโต้สามฮะ
เก้าเจ็ดสามแล้วก็ศูนย์ห้าเพิ่นให้วานนี่
ให้มือว่าน
บ่ที่เรามักเองของเรานี่
เป็น คนใดมักอืมคนนี้
อาจารย์ป้อมก็เก้าเจ็ดสาม
เก้าเจ็ดสามคือกัน อืม
กับสามเจ็ด
สามเจ็ด
เราคิวเทได้นี่
ฮะคนนี้บ่คิวคิวแห้ง
ที่เพิ่นบอกกันเก้าหาเก้ารถติดเต้นตบเออคุณตัว
บ่อืม
เก้าน่ะมันออกเลขลาวไปแล้ว
ออกเลขแล้ว
ออกไปแล้วอาจารย์ป้อมให้เลขอะไร งวดนี้ เอาทำมือ เอาวางลง
นี่แต่เราเขียนบอก
อืม อะไรนี่หกโอ้เจ็ดเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าเออสอง
เจ็ดเก้าสองน้ำยาเมตร
ฮะ
ไปกินพุ่นไป
เพิ่นให้อาจารย์ป้อมให้ตัวใดก่อน
เพิ่นให้อย่างละกูยัง
อาจารย์ป้อมนั่นให้เจ็ดเก้าสองกับสามกับอันเจ็ดสาม
ไหนเลขสามตัวเบิ่งเอาเอาเอาสามสองตัว
นั่น
หยังนี่เลขหยังนี่
สาม
เลขสาม
อันนี้เจ็ด
เจ็ด
สามเจ็ด
ฮะ
สามเจ็ดกับ
สามเจ็ด
กับเจ็ดเก้าสอง
สามเจ็ดเก้า
สามเจ็ดกับเจ็ดเก้าสองบ่อาจารย์ เขียนลงดินให้แน่เบิ่งก่อนนะ เอาปาดให้แห้งปาด
อาจารย์เขียนไว้
อวด เดี๋ยวเอาอีหยังน่ะ ปึ๊บ
เจ็ดเก้าสอง
เออเออเจ็ดเก้า
คุณน่ะในกระติกที่คุณน่ะมองแม่
สามเจ็ดเอออีหยังไปเขียนไปใกล้ๆไปเลย โอ้เอาอีหยังนี่เนาะเอา เอา เอา
เพิ่นให้กินเพิ่นเฮ็ดให้คนกิน
นี่อ่ะเอาตัวนี้เลย เจ็ดเก้าสอง
เลขเพิ่นเขา
กับสามเจ็ด
บ้านนี่
ฮะ
เข้ากันกับแม่บุญมามา
อันเพิ่นว่าได้มาแต่มูล
ได้มาเต็มมูล
เออขึ้นที่แรกขึ้นจากมูลแล้วว่าได้มาแต่พุ่น
อ่าเจ็ดเก้าสองเนี่ยบ่ได้มาเต็มพุ่นอ๋อ
เก้าหาก็ได้มาแต่พุ่นแต่ออกไว้แล้วเราบอกว่าออกไปแล้วเลขลาว
อืมอืม อาจารย์ป้อม เอาอย่างนี้ ฟันธงตัวเดียวเน้นๆไปเลยเออฟันเน้นๆลุกขึ้นอ่ะลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น อ่ะมาเอานี่มาสิถือไว้ให้ อาจารย์ อืม
เอาถือไว้ให้เราเนี่ยอะไรนะเนี่ย
แบบเน้นๆเลยนะ เอาเน้นๆเลยนะเออเน้น
นั่นนั่น
ๆนั่นของเจ็ด เจ็ด
เก้าเก้า
เก้า
นั่น
แข้งขาได้
สอง สอง อืมเจ็ดเก้าสอง อ่ะ เจ็ดเจ็ดแม่นบ่ยาย แม่นเลขเจ็ดบ่
จ้าจ้า
โอ้แม่น เลขเลขเจ็ด
จ้า
ให้เบิ่งอีกก่อนน่ะ อีหยังเนี่ยมาอีหยังอีกนี่ อีหยังเหรอยาย
เก้าเก้า
ฮะ
เก้า
เก้า
เก้าสอง
เก้า
นั่นสอง
ฮะ
เจ็ดเก้าสอง
เจ็ดเก้าสอง
จ้า
ขอสองโต้น้ำเพิ่นให้ผมเนี่ยขอสองโต้น้ำเพิ่น
สองตัว
นั่น
สามเจ็ด
สาม
เจ็ด
เจ็ด แม่นบ่ยาย
แมนจ้า
อีหยังเกาะ
สามเจ็ดจ้า
สามเจ็ด
จ้า
อืม โอ้โอ้สิล่ำถ้าออกตัวนี้เพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดหยังยาย
เพิ่นสิแห่มาตาผุ่นมาแห่เขามาอ้อม
เพิ่นสิโอ้เพิ่นแห่สิมาล่ำอ้อมหม่องนี้ถ้าออก
เจ้านางลำมาลำอ้อมแห่นี่แห่อ้อมนี่
อืมอืม
เราซื้อ ยี่สิบใบเลย
เออเออเอาโอ้อาจารย์ป้อมสิเหยียบไปให้เยอะเลยบ่ ฮะ อืม โอ้ โอ้ อีหลีบ่อาจารย์ อ่ะโอเค
มือเก้าหาแล้วเห็นเต้นดกดกดก
มือได้ก่อยาย
เมื่อเอาขึ้นจากท่าน้ำนั่นนั่นหาเก้าหัวเก้าหานั่นแม่ที่ออกเลขแล้วเพิ่นเต้นห้องกากกาก
บ่ เพิ่นยังเต้น อืมอาจารย์ป้อมฟันธงเลย
จ้า
ปาดติโถยายจำได้บ่ล่ะยายเอาสุดท้ายแล้วคลิปนี้จำได้บ่ยายเลขอาจารย์ป้อม
เจ็ดเก้าสอง
เจ็ดเก้าสอง
จ้า
กับ
สามเจ็ด
สามเจ็ด
จ้า
บอกอยู่เขาว่าเรือคนจีนบ่นี่
จ้า
ซื้อจังไดก่อผมก็หลงซื้อเพิ่นแล้ว
เซโซ
ซื้อซื้อเซ่ซ้อ
จ้า
อ๋อที่เพิ่นมาพาลูกเมียมาตายอยู่นี่
จ้า
ตายทั้งเบิดจะคนก่อยาย
หาคน
ตายหาคน
เบิดครอบครัวเพิ่นนั่นล่ะ
เบิดครอบครัวเลย
จ้าเพิ่นบอกจังสั่นผู้เพิ่นทรง
โอ้เฒ่าพ่อใหญ่เซซอคนจีน
จ้า
คนจีนพ่อใหญ่เขาว่าอหย่างน้อนี่เนาะ
อากงบ่
อากง
สิเอิ้นจังสั่นตัว
โอ้อากงอากงเอออากงอากงเนาะ
อ่าอากงเซโช
อากงเซซออืมเอาละอาจารย์ป้อมซื้อกับอากงเซซอได้ตัวนี้แหละเจ็ดเก้าสองกับสามห้าอ่าขอบคุณอาจารย์ป้อมหลายอาจารย์ป้อม
หรือเขาว่าสามเจ็ด
ฮะโอ้
แต่ว่าสามหายายก็เห็นคือกันนั่นล่ะ
หาสามหาฮะ
สามหายายก็เห็นคือกัน
สามหายากก็เห็นคือกัน
จ้าแต่คนที่ออกบ่ออกแต่ว่ายายเห็นสามหา
โอ้
มาแต่ฟังมูลมาอยู่นี่ยายก็เห็นสามหา
อื
กัน
ม
ก็เห็นเด็กของเพิ่นนี่ก็เห็นคือกันอันเห็นเห็นเห็นอันเจ็ดอย่างเจ็ดสามเนี่ย
อืม
ยายเห็นเจ็ดสามคือกัน
ยายถามยายนี่แหละงวดนี้ยายมักตัวใดเอาสองโต้แขนแขนๆเลย
ยายมักสามเจ็ด
ยายมักสามเจ็ด
จ้า
คือเลขอาจารย์ป้อมนี่บ่
จ้า
อ๋ออ่ะอ่ะขอบคุณคุณยายหลายยายซื้อจังไดก่อนนี่
ซื้อปักเทศเดชจ้า
หึ
ซื้อปากยายปาก
บ่ซื้อเลนซื้อเลนกับปากคือกันบ่
อันเดียวจ้า
ยายปาก
ยายพ่อแม่ซื้อมาให้แต่ดังแต่เดิมมีซื้อเดียวคอรอชื่อว่าปากยายปาก
ยายปาก
อย่าปาก
ยายยาปาก
ปออะกอปาก
โอ้
ปัก
จ้า
โอ้ปักซื้อนี่บ่
จ้า
โอ้ปักซื้อ
บ่แมันปออากอ
โอ้โอ้โอ้
ปออะกอปัก
อ่าปักปักยายปักไม่ยายปัก
จ้าจ้า
เอาเราต้องไม่ปาก
พอ
ข้าวหมู่เก้าตำบลมะเฟียงอำเภอพุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์
โอ้ฟันธงเลขตัวเดียวก็คือสามเจ็ดหนึ่ง
จ้า
โอ้ครับครับอ่ะขอบคุณยายหลายครับ